กลุ่มผู้สูงวัย ซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่ได้เป็นวัยเรียนที่เข้าไปอยู่ในระบบและ แต่ว่ามันจำเป็นมาก ๆ ที่ยังคงจะต้องมีการเรียนรู้ไปตลอดชีวิตด้วยสภาพสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไป หรือว่าอาจจะต้องไปเรียนรู้เท่าทันเทคโนโลยี
ใช่
แล้วภัยทางเทคโนโลยี
อืม
ยุคนี้ก็มาแบบโอ้โหเยอะมาก
มาเยอะมาก
ๆ จริง ๆ อาจารย์พูดต่อเลยฮะว่าการเรียนรู้หรือว่าสิ่งที่มหาวิทยาลัยจะทำเพื่อให้กลุ่มผู้สูงวัยหรือ
ครับ
senior เนี่ย
ครับ
ได้มีองค์ความรู้หรือว่าใช้ชีวิตไปในแบบที่เรียกว่าอยู่อย่างมีความสุขได้ด้วยเนี่ยทำยังไงฮะ
ใช่ใช่ ครับก็เราจะมีโครงมจธเนี่ยมีโครงการที่เรียกว่า Smart Senior นะ ของ Smart Senior เนี่ย
ครับ
เราก็คือเราสามารถที่จะพัฒนาคนที่นอกจากเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนอาชีพแล้วเนี่ยพัฒนาอาชีพเพราะบางคนเกษียณแล้วเรารับตั้งแต่
อ๋อ
55 ปี
ครับครับ
ขึ้นไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบางทีเขาอาจจะอยู่ในช่วงที่ว่าอยากจะปรับเปลี่ยนอาชีพด้วยเหมือนกันนะเพื่อพัฒนามีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเพราะว่าบางครั้งมันเห็นเทรนด์ที่ดีอาจจะมาปรับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยที่มากันมากๆเนี่ยก็คือเราต้องการ
โอ้ยังมีเหมือนกันเหรอฮะ อ๋อ อา
happiness
ครับ
ที่จะบอกว่า lifelong ที่
อื
goal อันหนึ่ง happiness คือความสุขบางทีอยากจะคุยกับหลานแล้วรู้จักว่าหลานทำอันนี้นั่นยังไงคุยกับหลานเป็นอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็รวมถึงภัยที่เป็น
ม ครับ
cybercrime ที่ตอนนี้เราก็ทำโครงการร่วมกับสอทที่ตำรวจไซเบอร์ด้วยที่ป้องกันเรื่องเกี่ยวตรงนี้ค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้ อืม
ผู้สูงวัยเนี่ยก็จะสามารถที่เท่าทันเรื่องเกี่ยวกับดิจิทัลมากยิ่งขึ้นแต่ไม่ใช่แค่ดิจิทัลอย่างเดียวเรื่องเกี่ยวกับ
อืม ครับ
สุขภาวะเรื่องเกี่ยวกับดูแลสุขภาพร่างกายเรื่องเกี่ยวกับการดำรงชีวิตต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมีข้อมูลให้เขาเพราะว่าถึงช่วงวัยหนึ่งเราอาจจะไม่ได้เตรียมตัวไว้บางทีเราไม่ทราบ
อืม อ๋อ
เราบอกก็มันมีเปิดอยู่ใน YouTube เยอะแยะแต่บางทีมันก็ต้องอาจจะต้องจัดแพ็กเกจให้เห็นว่าจริงๆต้องเตรียมอย่างนี้บางครั้งก็ของถูกไอ้ของถูกต้องบางทีไม่ถูกต้อง
เออ ครับ อะฮะ
จัดให้ความรู้ที่ถูกต้องจริงๆ
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไปทำให้เขาเข้มแข็งขึ้นโดยการที่
ครับ
ลดความเหลื่อมล้ำทางด้านเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่า digital divide นะก็คือทำให้เขาเท่าทันทางด้านดิจิทัลได้มากขึ้นอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็ทำให้เขามีความสุขมากยิ่งขึ้นก็จะดีหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีโครงการที่จะไปเจอไปเป็นผู้ให้ด้วยก็ไปเจอกับ
อืม
community
ครับ
เขาไปต่อ community ของผู้พิการหรือชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเขาทำอะไรได้บ้างเขาก็เป็นผู้ให้ด้วยความสุขของการให้เนี่ยมันค่อนข้างมากนะฮะ
อ๋อ
เวลาเขาไปเจอเพราะบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะมาจากกลุ่มหลากหลายระดับขึ้นมาเขามีโอกาสที่จะมอบให้กับใครที่ขาดโอกาสได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีโดยเฉพาะอย่างผู้พิการหรือกลุ่มเปราะบางต่างๆเดี๋ยวพอเขาไปจริงๆเขาทำตรงนี้ได้จากผลิตภัณฑ์ของเขาที่มีก็สามารถที่จะส่งมอบส่งต่อให้ประมาณ
ครับ อืม อ๋อเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าไม่ได้แค่มารับเพื่อที่การดำรงชีวิตหรือแค่ความสุขส่วนตัวแล้วแต่ด้วยประสบการณ์ตางๆความรู้หลากหลายเนี่ยก็จะกลายเป็นผู้ให้ไปด้วยในตัว
อืม อืม ครับ อืม่ใช่ ใช่ ใช่เป็นผู้ให้รวมถึง บางท่านเนี่ยมีความรู้พิเศษ
อืม
เชี่ยวชาญเป็นพิเศษ
ครับ
เรายังชวนเขามาเป็นผู้ให้คือเป็นผู้สอนด้วยนะฮะ
โอ้
มาให้ความรู้ เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆว่าทำอย่างนี้เป็นยังไงอะไรต่างๆเพราะเข้ามาจากหลากหลายอาชีพ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็น community ก็เรียกว่า community consortium เหมือนกันที่รวมแล้วพอเวลาจบเขาก็จะรวมตัวกันเหนียวแน่น
อา เออ <chuckles>
นะว่าฉันยังอยู่ตรงนี้นะฉันทำอันนี้อยู่อะไรต่างๆรุ่นนั้นรุ่นนี้อะไรต่างๆเนี่ยเขาแต่ว่าวันนั้นนอกจากได้
รุ่นนั้นรุ่นนี้อะไรของเขาอ๋อ
happiness ส่วนตัวแล้วเขาเป็นผู้มอบให้กับคนอื่นได้อันนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้สังคมดีขึ้นอย่างมากครับ
ครับ อืม